ไอ้เหี้ยตัวเนี้ยสี่ห้าแสนต้องมี ตัวนี้ขายได้ล้านบาท โอ ซี ครับ เมตา ใคร โอ้โห ตัวนี้ได้อยู่ แต่ตัวตะกี้นี่ควยมาก ขาย ดับเบิลเทสหรอ โอ้ยผมไม่อยากตีกับมันแล้วเดดับเบิลเทสอะ รู้สึกว่ารักดับเบิลเทสอะเด ไม่อยากตี เหมือนตีกับคนรักอะ เหรอ <laughs> ปล่อยมันเถอะมันตีคนอื่นบ้างเถอะ เฮ้ยเนี่ย กูได้แล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เย็ดแม่ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์ กูกำลังจะพูดเลยว่ากูได้ละ เบล แต่เป็นเบลปีกะโหลกหมานะ เบสซี่ว่ะ ไอ้เหี้ยเบสซี่ยุคตกต่ำว่ะ ไม่มีหรอก พูดมางั้นละ มันตัวเดิมๆเนี่ยไอ้เหี้ยสปอตไลท์ด้านซ้ายเนี่ยมึงมาตลอดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย คือตัวเดิมๆซ้ำๆวนไปจนน่ารำคาญแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไว้รีบเปิดแล้วกันกูรีบเข้าเมือง เนี่ย เบลก็ไม่มา ไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้ และอีกตัวหนึ่งคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มีอะไรมั้งเนี่ยโอ้โห อย่างหมา พอกันทีเลยกับไอ้แพ็คหัวควย เปิดแม่งให้หมด โอ้โหเฮียกึบทั้งนั้น ไอ้เฮียเนี่ยชอบไม่มีไฟเว้ยไอ้การ์ดเฮียเนี่ยชอบไม่มีไฟ ไม่มีว่ะ อุ้ย อุ้ย ฟันไดว่ะสปอตไลท์ฟันไดว่ะ เดี๋ยวเห็นปะ เห็นปะ ไม่ชอบมี อ่ะใบนี้ละมาเปิดไป อังกฤษ สปอตไลท์ อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ศาสตร์ได้อยู่ ตัวนี้สี่ห้าแสน ไอ้เหี้ย ตัวเนี้ยสี่ห้าแสนต้องมี ตัวนี้ขายได้ล้านบาท โอ ซี ครับ เมตา ไอ้เหี้ย นอกได้เท่าไหร่ อุ้ยธงชาติควยอะไรอ่ะ คือตัวเหี้ยอะไรอ่ะ มึงใครอ่ะ โอ้โห ใครวะเนี่ย สองสามพัน โอ้โห ไอ้เหี้ย สองสามพันกูโยนตลาดเลยนะแต่กูไม่เอาด้วยไอ้เหี้ย เงินอะ ไป ใบนี้ สี่ห้าแสนแหละ ใครอ่ะ โอ้ stat stat ควยมาก ไอ้เหี้ย stat ควยมาก ไอ้เหี้ย รัวไปเลย ซี ดี เอ็ม ใคร โอ้โห ตัวนี้ได้อยู่ แต่ตัวตะกี้นี่ควยมาก ขาย ไอ้เหี้ย เอาไปเลย รับกันเยอะ ตัวนี้ขายได้เหรอ ตัวนี้นอกได้เหรอ อุ้ยเหี้ยวิ่งไวสัตว์เลยนะ โห อย่างโกง เอาไปเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
น่าจะไม่ใช่อะไรหรอก หาเงิน มีแต่ตัวหมาหมา เปิดแบบไม่หวังอะ ขายนอกก่อนไม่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 ขายหรอกใครอยากได้ก็ซื้อไป ไม่ขายนอกก็เสียเวลาเอาเอ็มดีกว่า ได้แค่พันสองพันเอง ดักไว้ครับ ไปดักไว้เลยใครจะเอาอ่ะเดี๋ยวขายให้ มันเล่นที่อะไรบ้างวะเนี่ย มิลานเหรอ มิลานตัว น่าผมจะเอาเอ็มไม่เฉยผมจะเปิดเอาเอ็ม จะเปิดเอา M อยากได้ M ไม่ใช่ครับ ได้แค่นิดเดียว เบนเซม่าซื้อมาเท่าไหร่หรอผมซื้อมา พันหนึ่งครับ ซื้อมาพันบาท พันบาทนะ เบนเซม่าซื้อมาพันบาท อยากได้การเลดเบลอะไปหามาให้หน่อยเดแชท ใครมีบ้างวะการเลดเบลอะ อยากได้อะไปหามาให้หน่อยเด บีไหน บี ที บี ครับ บี ที บี อยากได้อ่ะ เออลองขอมาให้หน่อยเด บี ที บี บี ที บี บี ที บี อยากได้ครับ บี ที บี อ่ะ หาให้หน่อยหาให้หน่อย โทโบลิได้จะ ห้าพัน บวกนะครับ มีใครเอาไหม สี่พัน ผมขายให้ มีใครอยากได้ป่ะ สี่พัน เอาเด มีใครกล้าซื้อป่ะ สี่พัน ปกติเบลขายเท่าไหร่กาเลตเบลอะ